ค่ะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ วันนี้ตำรวจภูธร
การขนย้ายลงสู่ตอนกลางของประเทศนะครับโดยอาศัยเส้นทางเชียงรายผ่านลำปางแล้วก็เข้าสู่ตอน นะครับคาดว่าก็คง ได้ประสานกับทางพ่อนะครับผู้ต้องหาแล้วว่า มามอบตัวนะครับ มาสู้คดีเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายจะดีกว่านะครับยังไงเนี่ยจะหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจไปไม่พ้นครับ ในการสืบสวนและสอบสวน นะครับเมื่อวานนี้นะครับได้มีนายยิ่งยศนะครับซึ่งเป็นพี่ชายผู้ตายครับนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านได้มอบหมายให้ทางกองปราบปรามนะครับเป็นหน่วยงานหลักในการสืบสวนและสอบสวน นะครับเมื่อวานนี้นะครับได้มีนายยิ่งยศนะครับซึ่งเป็นพี่ชายผู้ตาย นะครับที่เป็นผู้หญิงได้มาพบ ท่านรองวีรชนนะครับที่ตำรวจภูธรภาคห้าได้ทำการสอบปากคำนะครับได้ทำการประสานงานกับพันจ่าเอกประภัสสอนนาผู้กำกับสี่กองปราบปรามนะครับแล้วก็ส่งเอกสารพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องนะครับและได้ประสานกับทางกองปราบปรามนะครับนำตัวพ่อของผู้ตายนะครับซึ่งอยู่ในจังหวัดอุบลราชธานีคือคุณธีรศักดิ์โนราชนะครับมาทำการสอบสวนปากคำร้องทุกข์ตามกฎหมายและในขณะนี้นะครับทราบว่ากองปราบปรามได้ ออกหมายจับผู้ต้องหาเพื่อนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อยแล้วครับ
ท่านครับเรื่องเบาะแสในการตามตัวครับ ตอนนี้เนี่ยมันมันมีความคืบหน้าหรือว่ามีเบาะแสอะไรมาเพิ่มเติมบ้างไหมครับ
ก็ปรากฏพยานหลักฐานนะครับการเข้าสู่ประเทศไทยนะครับของตัวผู้ต้องหานะครับเดินทางมาโดยสายการบินสายการบินหนึ่งนะครับลงที่สุวรรณภูมิและจากนั้นเนี่ยมีการเดินทางมาที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับมาที่ ที่ อำเภอสันทรายนะครับและจากนั้นเนี่ยผู้ต้องหาได้เดินทางไปที่บ้านใหม่ นะครับที่ชัยปราการ นะครับซึ่งเป็นบ้านพ่อของผู้ต้องหานะครับซึ่งในขณะนี้เราให้ทาง กอง บังคับการสืบสวนสอบสวนภาคห้านะครับตำรวจเชียงใหม่นะครับและ ท้องที่ทุกท้องที่นะครับประสานกับทางกองปราบปราม ได้มีการประสานงานกับตชดภาคสามนะครับกองกำกับการตชดสามสาม เพื่อที่จะสกัดกั้นการหลบหนีออกนอกเมืองตามช่องทางธรรมชาติครับ
มีความเป็นไปได้ไหมครับ ว่าตอนนี้เขาจะออกไป นอกประเทศแล้ว
ก็เป็นไปได้นะเป็นไปไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ขณะนี้ทุกๆทุกๆพื้นที่เราได้สแกนนะครับแล้วก็พยายามนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านเน้นย้ำนะครับท่านมีความห่วงใยกำชับมาว่ายังไงเคสนี้เนี่ยต้องเอาตัวให้ได้ครับ
เห็นว่ามีคนช่วยเหลือในการหลบหนี
ก็ถ้ามีเหตุนะครับมีพยานหลักฐานนะครับช่วยเหลือผู้กระทำผิดให้ ไม่ต้องรับโทษนะครับอาจจะมีความผิดตามกฎหมาย นะครับ
ส่วนใครที่ได้พบกับ ผู้ต้องหารายนี้เราสามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ไหนนะ
สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่ตำรวจนะครับท้องที่นะครับแล้วก็กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคห้านะครับแจ้งมาที่ผู้การศูนย์สืบโดยตรงก็ได้เบอร์
ศูนย์แปดเก้าครับ
ศูนย์ แปด เก้า
เก้าห้าห้าแปดแปดห้าห้า
เก้า ห้า ห้า แปด แปด ห้า ห้า ครับพลตำรวจตรีวรพงษ์คำลือ
หมายว่า ในคดีนี้เราตั้งชุดเฉพาะกิจของภาคห้าเข้าไปร่วมเลยหรือยังไงครับ
เอ่อไม่เป็นชุดเฉพาะกิจครับเป็นหน่วยงานปกตินะครับคือกองบังคับการสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรภาคห้านะครับลงไปร่วมกับทางกองปราบปรามในการดำเนินการครับ
ท่านครับฝากถามมาว่าถ้าเกิดได้ตัวผู้ต้องหานี่จะส่งไปไต้หวันไหมหรือว่าดำเนินคดีในไทย
ในขณะนี้นะครับได้มีการร้องทุกข์นะครับแล้วก็ใช้มาตราแปดกไก่ นะครับได้ทำการออกหมายจับในประเทศไทยคาดว่านะครับน่าจะมีการสอบสวนคดีที่ประเทศไทยและศาลไทยครับ
มีการจะมีการจะส่งตัวต่อเลยครับให้ให้ไต้หวันดำเนินคดี
ก็ในส่วนนี้คงจะต้องดูพนักงานสอบสวนจากกองปราบปรามทีหนึ่ง นะครับแต่อย่างที่เรียนพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบเมื่อสักครู่นี้เป็นการกระทำผิดนอกราชอาณาจักรซึ่ง ผู้กระทำผิดเป็นคนไทยนะครับและผู้เสียหายนะครับตามมาตราห้านะครับก็คือพ่อผู้ตายเนี่ยได้มาร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีในประเทศไทยนะครับและศาลอาญาได้มีกรุณาออกหมายจับเรียบร้อย นะครับกรณีนี้คาดว่าคงจะต้องมีการดำเนินคดีในประเทศไทยครับ
เบาะแสล่าสุดตอนนี้ค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่าเขานอกประเทศไปแล้วอะค่ะ
ก็ยังมีความน่าเชื่ออยู่ว่าอาจจะหลบซ่อนอยู่ในประเทศไทยนะ นะครับเพราะว่า ลูกของ ผู้ต้องหาสองคนยังอยู่ในประเทศไทยยังเรียนอยู่ที่ที่เมืองไทยอยู่ที่เชียงใหม่ นะครับคาดว่าก็คง ได้ประสานกับทางพ่อนะครับผู้ต้องหาแล้วว่ามามอบตัวเถอะครับ มาสู้คดีเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายจะดีกว่านะครับยังไงเนี่ยจะหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจไปไม่พ้นแล้วครับ